ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมความสวยงามของวัดป่าวังเลิงนะครับผม ก็จะมาชมนะครับวันนี้ก็จะมาให้อาหารปลาด้วยครับผม ซึ่งเป็นปลาที่อยู่โบสถ์กลางน้ำนะครับสวยงามมากๆเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่า ความสวยงามนั้นเป็นอย่างไรนะครับนี่เริ่มจากทางเข้านะครับผม เนี่ยทางเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะหันให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับทางเข้านะครับพอเราเข้ามาก็จะมาเจอเนี่ยครับเจอศาลา สวยงามหลังนี้นะครับ แล้วก็จะมาเจอ นี่ครับเป็นโบสถ์นะครับสวยงามนะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูแล้วก็ไปซื้ออาหารปลาด้วยนะครับจะไป อาหารปลานี่ทางวัดได้ทำไว้นะครับก็จะไปหยอด หยอดกล่องนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมครับความสวยงามของวัดป่าบางเลิงนะครับที่นี่ก็เงียบสงบนะครับ นี่เดี๋ยวตรงนี้เป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ให้อาหารปลาอยู่ที่ตรงนี้นะครับอาหารปลาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปชมกันเลยครับ นี่ครับหน้าตาคนถ่ายก็เป็นอย่างนี้ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่นะครับความสวยงามเงียบสงบมากเลยครับนี่ก็สมกับที่ว่าเป็นวัดป่าจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาหลังใหญ่นะครับผม เดี๋ยวพาไปชมครับ ชมความสวยงามที่นี่เงียบสงบน่าอยู่มากๆนะครับผม นี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ ล้วนแต่มีความสวยงามนะครับเดี๋ยวจะพาไป หยอดกล่องนำอาหารปลานะครับไป ให้ปลานะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้น สาระนะครับนี่นะน่าจะเป็นต้นสาระครับผม นี่ความสวยงามนะครับ ซึ่งนำมาปลูกในประเทศไทยเราก็ค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวนี้ นะครับแทบจะมีทุกวัด นะครับ เดี๋ยวจะพา ชมไปเรื่อยๆก่อนครับนู่นนะทางนู้นก็ ยัง คง อยู่ด้วยธรรมชาตินะครับก็คือต้นไม้นะครับ สวยงามมากๆครับเงียบสงบนะครับ ที่นี่ก็เป็นวัดป่าวังเลิงนะครับของ จังหวัดมหาสารคามของเรานี่เองนะครับ น่าจะขึ้นอยู่กับอำเภอกันทรวิชัยนะครับเขตนี้ เขตนี้น่าจะเป็นของอำเภอกันทรวิชัยนะครับ ชมความสวยงามครับเป็นยังไงชมความสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาหารปลากัน นะครับวันนี้ก็จะไปหยอดอาหารปลาซึ่งทางวัดได้ทำกล่องไว้นะครับหยอดแล้วก็เอามาถุงละสิบบาทครับผม ก็ได้บุญได้กุศลด้วยครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาหยากจะเป็นหลังคาจากนะครับนี่เย็นมากเลยนะครับเนี่ย เป็นศาลา เป็นศาลาหลังคาจาก ก็จะเย็นเย็นมากๆครับมีความเย็น นี่ครับ เดี๋ยวเราไปหยอดอาหารปลากันนะครับว่า ตรงนู้นทางวัดได้ทำไว้ให้ นี่ครับนี่เป็นพื้นที่นะครับของไอ้ศาลาจากนะครับของตรงนี้ สวยงามมากๆครับเย็นเย็นสบายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองใหญ่นะครับตรงนี้คลองใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปหยอดหกถุงนะครับจะใช้เงิน หกสิบบาทครับหกสิบบาทนะครับ นี่อาหารปลาตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาหกถุงด้วยกัน นี่เป็นตู้ตู้หยอดนะครับ ก็เราจะใช้หกถุง หกถุงก็คือหกสิบบาทนะครับเป็น นี่ครับ ถุงละสิบบาทนะครับที่เขียนไว้อาหารปลาดุกถุงละสิบบาทคือเราได้บุญด้วยนะครับ นี่เอาหกถุงนะครับ นี่ผมจะเอาไปหกถุงนะครับไปเลี้ยงปลา นี่ก็คือคือเงินหกสิบบาทนะครับ ตรงนี้ก็คือหกสิบบาทนะครับก็จะหยอดลงตู้ไปนะครับ หกสิบบาทนี้เราก็จะหยอดลงตู้ไปนะครับช่วยทำบุญด้วยค่าน้ำค่าไฟนะครับผมค่าอาหารปลานั่นเองนะครับผม โอเค ผมเตรียมถุงมาใส่ด้วยนะครับผมเตรียมถุงมาใส่ นี่ นี่ครับพอดีไม่มีถือกล้องนะไม่มีคนถือกล้องนะครับวันนี้มาคนเดียว ต้องขออภัยครับ หกถุงก็หกสิบบาทเราก็ได้ทำบุญด้วยปลาก็ได้กินอาหารด้วยนะครับ ปลาก็ได้กินอาหารด้วย นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ เห็นไหมครับ คงความสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านมากเลยครับสะอาดตา นะครับ นี่ครับเมื่อวานผมก็มารอบหนึ่งนะครับที่มาเมื่อวานก็มารอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาดู มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับความสวยงาม ตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นได้ครับเดี๋ยวไปดู พาเข้าไปดูตรงนี้ก่อน ต <coughs> รงนี้ก็ เป็นที่นั่งเล่นนะครับนี่เย็นสบายสดชื่นนะครับตรงนี้ นี่ตามคลองตามอะไรนี่ต่อแล้วก็มีแต่ปลานะครับเราสามารถให้อาหารปลาได้ทั้งหมดนะครับนี่ นี่ตรงนี้ ก็สามารถให้อาหารปลาได้ทั้งหมด นี่เดี๋ยวผมก็จะทยอยมาให้นะครับไปให้ทางนู้นก่อนด้านนู้นก่อนแล้วเรามาทางด้านนี้เห็นไหมครับ ดูความครับสะอาดครับซึ่งทางวัดได้ช่วยกันทำความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็น พระทั้งหลายนะครับก็ช่วยทำอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวไปให้อาหารปลาทางด้านนู้นเดี๋ยวก็กลับมาให้ทางด้านนี้ ผมมาที่นี่ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สาม นี่ก็ศาลาจาก ทำได้สวยงามมากครับเห็นไหมครับ สวยงามจริง การที่ปูจากอย่างเงี้ยจะทำให้จากเราทนนะครับ จะไม่ผุง่าย เพราะว่าน้ำจะไม่ขัง นี่ ดูความสวยงามนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ศาลาจากอีกรอบหนึ่ง สวยจริงๆครับนี่ สวยนะครับไปดู รอบๆนะครับ นี่ก็เป็น โบสถ์หรือเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจนะครับก็มีเทพนม คอยดูแลทั้งสามประตูสี่ประตูครับผม ก็จะมีดอกบัวด้วยครับไปดูดอกบัวสีม่วงเดี๋ยวพาไปดูดอกบัวกันนะครับดอกบัว ซึ่งเป็นดอกบัวที่สวยงามนะครับสวยงามมากๆครับผมนี่ นี่ครับ ดอกบัวโอ้ยสวยงามมากครับผมเห็นไหม เห็นดอกบัวไหมครับสวยงามจริงๆนี่ นะ นี่คือความสวยงามของดอกบัวผม เป็นดอกบัวสีม่วงนะครับสวยครับผม นี่เราไปทางด้านนี้ ไปทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวัดป่าวังเลิงนะครับท่านใดอยู่ใกล้ก็สามารถมา เที่ยวชมได้นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนที่เงียบสงบดีจริงๆครับผม โอเคเดี๋ยวมาทางด้านนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาให้อาหารปลานะครับ ด้านนี้ก็จะมีอาหารปลานะครับเดี๋ยว บรรยากาศก็ไม่ไม่ถึงกับแดดมากนะครับวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับผม ครึ้มๆมันก็คือคล้ายๆจะเข้าหน้าหนาวแล้วประมาณนี้ครับผม นี่ครับโอ้นู่นปลาเห็นไหมครับปลา ชมความสวยงามของปลานะครับผมนู่นปลานิลปลาอะไร เยอะครับนู่นมีตัวใหญ่ เห็นไหมครับ ว้าวเดี๋ยวลองให้อาหารดูนะครับเดี๋ยวลองให้อาหารดูว่าจะเป็นอย่างไร นะครับวันนี้อาหารก็เตรียมมาเยอะพอสมควรนะฮะ นะครับ เราจะไม่ไปรบกวนเขามากนะครับ ไม่แน่ใจว่าพอจะมองเห็นไหมครับผม นะครับ เนี่ยลองดูนะครับ ไปดูอาหารปลาดูปลาขึ้นมากิน นี่ครับเห็นไหม นู่น นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม มีปลาดุกปลานิลปลาตะเพียนนะครับปลาหลายๆชนิดนะครับอยู่ที่นี่แม้กระทั่งปลา นี่ฮะ นี่ปลานิลตัวใหญ่ครับ ซึ่งเขาก็รอกินอาหารนะครับเขาเคยได้กินกับคนเขาก็จะมารอตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ จะถ่ายดูใกล้ครับผมเป็นไง เห็นไหมครับเยอะไหมครับสวยมากๆครับผม อืม นี่ครับ เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม ดูดูโอ้ยดูตัวนั้นไอ้ตัวนั้นเป็นอะไรคล้ายๆโดนหนังยางรัดไหมไหนไหนดูไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไหนไหนไปไหนแล้ว แต่มีตัวหนึ่งคล้ายๆกับ นั่นอ่ะทำไมคล้ายๆถูกอะไรรัด อ๋อ เขาน่าจะถูกอะไรรัดมาหรือเปล่า นี่ครับเป็นไงครับ ชมชมนี่ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับผมนี่ปลาดุกเห็นไหมครับ ก็จะมีปลาสีดำไม่แน่ใจว่าเป็นปลาคูหรือปลาอะไรครับผมสีดำๆอืม นี่ เราก็สามารถเก็บถุงไว้นะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วทิ้งเลยครับต้องดูช่วยกันทำความสะอาดด้วยครับอย่าทิ้งลงไปนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่นี่ดู ดูใกล้นี่ อ่าหมดไปแล้วถุงหนึ่ง นี่ครับ เขายังไม่อิ่มนะครับตอนนี้เขายังกินได้ต่อโอ้ยดูดูเขาขึ้นมา <laughs> ดูเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาบนนี้เลยนะครับเขาขึ้นมาหาอาหารเพราะว่าอาหารอยู่บนนี้ ครับเห็นไหมดูเขาขึ้นมาเป็นปลานิลตัวใหญ่เห็นไหมครับปลานิลตัวใหญ่ ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่นะมันปลาตะเพียนเห็นไหมครับนั่นๆที่ว่าอยู่ ก็คือมีปลาหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาตะเพียนปลานิล แม้กระทั่งปลาแรดนะครับผมก็มี เมื่อกี้เสียงร้องก็มีเสียงร้องด้วย นี่ปลาตัวสีดำผมไม่แน่ใจปลาอะไรนะปลาคูหรือเปล่าหรือปลาอะไรฮะ มีปลานิลครับปลานิลตัวใหญ่เห็นไหมครับก็มาขอกินนะครับเพราะว่าเขาเคยได้กินกับเรา เอ๊ะมีปลาแรดด้วยปลาแรดเผือกครับผมนั่นๆเห็นไหมครับสีสีทองทองน่ะคือปลาแรดเผือกนะครับ แต่นั้นเขาเรียกปลาแรดเผือก ส่วนส่วนตัวที่ใหญ่จริงๆเขาไม่ค่อยเข้ามานะครับ ใหญ่มากแต่ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่นี่เข้ามารอกินกับคนเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้เขาอีกนะครับ เดี๋ยวให้เขาอีกเอ้ย เขาก็รอกินจากเรานะครับผม ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่สะอาดมากนะครับ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ทางวัด นี่ครับ บริเวณบ่อนะครับผมนี่ ก็น่าจะประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะน่าจะประมาณห้าสิบเมตร ห้าสิบคูณสามสิบประมาณนี้แหละครับผม ห้าสิบคูณสามสิบก็ประมาณนี้นะครับบ่อนะครับ นี่สวยงามมากครับน้องอ่านี่ เดี๋ยวเขาจะดูดูแล้ว อ่าโอเคแล้วจะให้เขากินทีนี้ นี่เห็นไหม นี่ดูใกล้ครับผม นี่ เป็นไงครับเยอะไหมเยอะไหมสวยงามมากนะครับใครจะมาก็มาได้แล้วครับมาให้อาหารปลาที่วัดป่าบางเลิงนะครับนอกจากจะได้บุญแล้วก็เรายังอ่าให้ปลาได้อิ่มด้วยนะครับผมช่วยเหลือวัดด้วยนะครับผม ก็มาหยอดครับผมถุงละสิบบาทอาหารปลาไม่แพงนะครับผม หรือท่านใดไม่สะดวกมาก็นำอาหารมาจากข้างนอกได้นะครับผมแต่ที่มาสนับสนุนนะครับที่นี่ดีกว่าครับ โอ้นี่ปลาดุกตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับตัวยาวมากนี่นี่เห็นไหมครับตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมดูดูนี่นี่ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม ว้าวใครยังไม่เห็นดูนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ดูดูหัวนี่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 เห็นไหมหัวเดี๋ยวหัวตัวนี้ว้ายหัวตัวใหญ่นี่ นี่เห็นไหมครับนี่นี่โอ้ย เอ้ยตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมครับดูดูดูตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงเลยมั้งเนี่ย <coughs> นู่นนู่นนู่นดูดูดูเขา เนี่ยตัวใหญ่มากครับเห็นไหม โอ้โห นี่นะครับ อืมทางนู้นก็ปลาแรด อ่าคิดกระจายกระจายออกไป นะครับกินด้วยกันจะได้ทั่วถึง นี่ครับปลาตัวสีดำเลยไม่แน่ใจว่าตัวอะไรปลาตัวอะไรนะครับ คล้ายๆปลานิลใช่ไหมหรือปลาอะไร นี่ครับโอ้ย เยอะมากนะครับเสียดายวันนี้ลูกสาวยังไม่ได้มาด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆจะพาลูกสาวมาด้วย ผมเลยมาคนเดียว ตอนนี้ชัดเจนไหมหรือว่าย้อนแสง ทางนี้ชัดเจนกว่านะ อืมโอ้ย ตัวใหญ่มากแล้วนู่นที่อยู่ข้างนอกครับเขาไม่เข้ามาก็มีนะครับ นี่นี่ครับ เออตัวใหญ่ดูดูดูเห็นไหมครับตัวใหญ่นะ ไปดูจะให้อีกทีนะครับเอาตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้ใกล้ๆเนาะ มองเห็นไหม นี่นี่ เห็นไหมครับเห็นไหม นี่ โอ้โหโอ้โหเป็นไง เยอะมากมีตัวใหญ่ด้วยครับนี่เห็นไหมตัวใหญ่เขาก็เข้ามากินนะครับยังไม่อิ่มนะครับยังไม่อิ่มกันน่าจะเป็น กระสอบก็ไม่รู้ว่ากี่อิ่มปลาดุกนี่เขาค่อนข้างจะกินเยอะนะครับผม เขาค่อนข้างจะกินเยอะ ดูครับตัวใหญ่มาก อาหารเหลืออยู่สี่ถุงนะครับผมว่าจะเอาไว้ไลฟ์สด นี่ครับเห็นไหม โอ้เยอะมากไหมครับ โอ้นี่ตัวนี้ใหญ่มากเลยเห็นไหมครับนี่นี่นี่ ตัวนี้ที่ว่ายมานี่เห็นไหมครับอยู่ใกล้ๆนี่ดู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 นี่นี่ เออเฮ้ยมีตัวใหญ่งั้นเลยเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ นี่ปลานิลใหญ่นะครับเข้ามาขออาหารเห็นเห็นไหม ตัวนี้ใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะประมาณสองโลเศษนะครับผมสองโลเศษเศษสองโลกว่านะครับ ปลาดุกนี่มีขนาดน่าจะ โอ้โหไม่รู้จะพูดว่าไง เนี่ยดูในกล้องอาจจะไม่ตัวใหญ่นะครับแต่จริงๆตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากนะครับ เขาอยู่ข้างล่างตัวใหญ่เขาอยู่ข้างล่างนะครับเขายังไม่โผล่ขึ้นมาแต่พอมีอาหารแล้วเขาจะบุ้มขึ้นมาเลยนะครับผม ปลาตะเพียนก็มีตัวใหญ่ครับปลาตะเพียนก็เยอะนะครับผมปลาตะเพียนปลานิล แต่ปลาตะเพียนมันนี่ก็เป็นปลากินพืชนะครับส่วนใหญ่เขาจะชอบกินพืชแต่ว่าอาหารเขาก็กินเหมือนกัน นี่ครับ เป็นไงครับ นี่ดูหน้าคนถ่ายบ้างนะครับไม่ใช่ดูแต่ปลาอืม นี่คือหน้าคนถ่ายนะครับผม นี่ครับ หน้าคนถ่ายนะครับก็เดี๋ยวผม ถ่ายคลิปนี้เสร็จผมก็จะไลฟ์สดนะครับผมผมก็จะไลฟ์สด เพื่อนๆก็คอยรับชมนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผม ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับลากันไปด้วยน้องๆปลานะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับผมเห็นไหมครับ นี่คือ เห็นไหมครับดูใกล้ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับขอบคุณครับผม